พรหมยานะคะ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ Random ความน่ารักสดใสในตัวคุณนะคะ ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยหลงไหลคืออะไรกันบ้างนะคะ เราอยู่ในพลังงานหนักๆมากันหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราลองมาอยู่ในพลังงานที่มันเบาๆสบายๆกันดูบ้างนะคะ ว่าพลังงานความน่ารักของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ที่ทำให้คนเนี่ยเขาแบบมองเห็นนะคะเพื่อนๆนะ มาดูกันนะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะ เพราะฉะนั้นพลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลย โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานความน่ารักของเพื่อนๆเนี่ยคืออะไรนะคะ มีความน่ารักอะไรที่คนอื่นเขามองเห็นนะคะ ที่คนอื่นเขารู้สึกได้เวลาเขาอยู่ใกล้คุณนะ พลังงานความน่ารักของคุณนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ใบแรกเลย The Star นะคะ ความน่ารักของคุณเลยก็คือคุณเนี่ยปกป้องคนที่อ่อนแอนะคะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจนะคะ คุณเป็นคนที่รักสภาพแวดล้อมนะ รักความสะอาดนะคะ เวลาที่คุณไปที่ไหนเนี่ย คุณเห็นคนเนี่ยไม่รักษากฎระเบียบนะคะ หรือว่าทิ้งขยะไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึก เออนะ มันน่าจะนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดกว่านี้นะ มันน่าจะช่วยกันทำให้สังคมของเราน่าอยู่กว่านี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นพลังงานของคนที่ใส่ใจนะคะ สังคมรอบข้าง ใส่ใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ คุณไม่ใช่แค่รักแค่ครอบครัวของคุณ แต่คุณยังหวังดีกับคนอื่น คุณยังใส่ใจนะคะ ในที่ที่คุณอยู่ สังคมที่คุณอยู่ แล้วคุณก็ยังใส่ใจโลกนี้ด้วยนะคะ คุณไม่อยากให้โลกนี้มันเป็นอะไรที่ มีความเกลียดชังกันนะ คุณอยากให้โลกนี้มีความสงบสุข คุณรู้สึกไม่ดีที่ธรรมชาติเนี่ยถูกทำลายไปด้วยฝีมือมนุษย์นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเวลาเห็นเห็นสงครามหรือเห็นข่าวไม่ดีเนี่ยตามประเทศต่างๆ หรือว่าข่าวทั่วโลกต่างๆใดๆก็แล้วแต่มันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีความปรารถนาที่ความปรารถนาดีที่จะให้โลกนี้อยู่กันอย่างสงบสุขนะคะ ทุกคนรักกัน ทุกคนเข้าใจกัน มีความเท่าเทียม มีความเสมอภาค มีความสามัคคีนะคะ แล้วก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ สร้างสรรค์โลกใบนี้ แล้วก็สังคมที่เราอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพวก เขาเรียกอะไรคะ คิดถึงพวกมนุษยชน มนุษยชาติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมีความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ มีความรักที่อยู่ในจุดของ มากกว่าตัวเอง มากกว่าประเทศของเราอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบว่าพลังงานความรักของคุณมันช่างยิ่งใหญ่มากนะคะ คุณเป็นคนที่เสียสละนะ เป็นคนใจดีเหมือนแม่น้ำเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ เวลาที่คุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะค่อนข้างที่จะนึกถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนบุคคลนะคะ เป็นคนที่ชีวิตเนี่ยอาจจะผ่านเรื่องราวมาอยู่นะคะ พอสมควรนะ แต่คุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะ ในตัวเองในสังคมที่คุณอยู่นะ ในระดับในระดับที่มันใหญ่ขึ้นนะเพื่อนๆนะคะ ก็พูดเป็นคำพูดไม่ถูกรู้แต่ว่าความรักและความปรารถนาดีของคุณที่คุณมีให้โลกใบนี้มันยิ่งใหญ่มากค่ะเพื่อนๆนะคะ นะคุณเป็นคนที่มีไอเดียนะคะเรื่องของการปฏิรูปปฏิบัติหรือว่ามีเรื่องไอเดียของการ สร้างสรรค์หรือว่าการสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิดมากๆเลยนะคะในเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้นอะไรบางอย่างคุณอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีก็ได้นะคะคุณมีความคิดไต่ตองที่บางสิ่งบางอย่างคุณแบบว่าเออยิ่งถ้าวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้อะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งแบบมันยิ่งเจ๋งมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพลังงานของคนที่แบบ มันมันล้ำยุคล้ำสมัยอ่ะเพื่อนๆนะคะเป็นพลังงานของคนที่เปิดกว้างในระดับแบบ ใหญ่มากๆในระดับโลกเลยอะไรประมาณนี้นะคะมันยิ่งใหญ่เบอร์นั้นจริงๆนะเพื่อนๆนะคะน่ารักมากๆนะคะ ไม่ได้คิดถึงแค่ประเทศเราเท่านั้นแต่กลับคิดถึงทั่วโลกไปเลยอะค่ะนะอยากเห็นทุกคนมีแบบมีความสามัคคีมีความรักอยากเห็นประเทศที่เด็กเขาด้อยพัฒนามีอาหารกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความรักความปรารถนาดีให้กับมวลชนหมู่มากเลยนะคะเห็นไหมเนี่ยพูดถึงมวลชนในระดับโลก The World ก็ขึ้นมาเลย ไพ่ไม่โกหกจริงๆนะเพื่อนๆนะคะคุณเหมือนแบบ บางคนบางท่านอาจจะเชื่อในเรื่องของพระแม่ไกอาหรือว่าเชื่อแบบว่ามีความรักที่จักรวาลมอบให้อ่ะแบบเป็นความรักแบบสากลเป็นความรักแบบคือเราเป็นหนึ่งเดียวกันเราอยู่ในโลกนี้ด้วยกันเราอยู่ในโลกใบเดียวกันทำไมเราไม่รักแล้วก็สามัคคีกันอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะแล้วคุณก็เป็นคนที่เข้าใจมากๆเลยว่าในโลกของเราเนี่ยมีทั้งพลังงานหยินและพลังงานหยางนะคะมีทั้งความชั่วและความดีมีพลังงานที่มันเป็นคู่ขนานบางอย่างกันอยู่ในโลกใบนี้แล้วคุณแล้วแล้วแม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยแม้แต่จิตใจและจิตวิญญาณของคุณเนี่ยคุณก็รู้ว่ามันมีคู่ขนานกันอยู่นะคะในโลกของจิตวิญญาณแล้วก็โลกคู่ขนานของโลกวัตถุของคุณที่คุณอยู่นะคะคุณพยายามทำโลกของคุณให้มันกลมเกลียวกันนะคะคุณรู้ว่าคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกของวัตถุนี้คุณรู้ว่าคุณต้องใช้ชีวิตแล้วก็มีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับ กับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในโลกของวัตถุนี้แต่ในจิตวิญญาณของคุณอีกภาคหนึ่งเลยอะค่ะคุณก็มีความ เปิดกว้างคุณก็มีความรักแบบคุณจิตใจของคุณมัน มันยิ่งใหญ่มากอะเพื่อนๆนะคะ มันหาคำพูดเปรียบเทียบไม่ได้เลยอะความรักของคุณ คุณเข้าใจจักรวาลใบนี้ คุณเข้าใจโลกใบนี้นะคะ แล้วคุณก็สัมผัสรู้สึกได้ถึงความรักนะคะ ความเมตตาที่จักรวาลนี้มีให้กับคุณ แล้วคุณก็รู้สึกสิ่งนั้น แล้วก็รู้สึกแบบเดียวกันต่อเพื่อนมนุษย์ของคุณด้วยนะคะ มาดูกันต่อเลยนะ ความน่ารักของคุณมันยิ่งใหญ่มาก มันเป็นความรักแบบ ใหญ่มากๆอะเพื่อนๆนะคะ ความรักความปรารถนาดีให้กับโลกใบนี้นะ Five of Pentacles นะคะ ต่อให้ชีวิตของตัวคุณเองเนี่ยนะ จะโดดเดี่ยวบนเส้นทางของจิตวิญญาณนี้ หรือว่าจะโดดเดี่ยวบนเส้นทางของชีวิตนี้นะคะ คุณก็ไม่หวั่นไหวที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนคนอื่น คุณไม่ได้มากังวลกับคนที่เขามาพูดกับคุณว่าเส้นทางที่คุณเลือกเดินมันเป็นเส้นทางที่ไม่ใช่ มันจะเป็นเส้นทางที่โดดเดี่ยว คุณแปลก คุณไม่เหมือนใคร คุณ คิดอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำ คำติฉินนินทาต่างๆ หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆที่ผู้คนให้คุณน่ะ คุณก็เลือกที่จะไม่ฟัง คุณเลือกที่จะเดินออกมานะคะ บนเส้นทางของคุณ ต่อให้เส้นทางของคุณที่คุณเริ่มต้นเดินเนี่ย มันจะไม่มีอะไรมากนักนะคะ มันจะดูไม่หรูหรา มันจะดูไม่ ไม่มีอะไรที่มันแบบ ใหญ่โตมากนะคะ แต่ว่าคุณก็มั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะเดินออกมานะคะ จากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตอบสนองความต้องการภายใน หรือว่าไม่ตอบสนองความรู้สึกของคุณ คุณเชื่อในเส้นทางที่คุณเลือกเดิน แล้วคุณก็เอาตัวเองออกมาจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเดินบนเส้นทางที่คุณคิดว่ามันใช่แล้วมันก็เติมเต็มจิตวิญญาณของคุณนะคะเพื่อนๆนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ พลังงานต่อไป The Lover นะคะ เดี๋ยวขอ ปรับนิดนึงนะคะเพื่อนๆ The Lover นะ ขอปิดด้วยนะคะ คุณเข้าใจอะว่าความรักบนโลกใบนี้ค่ะเพื่อนๆ มันเต็มไปด้วยความรัก ความใคร่ ความเสน่หานะคะ แล้วก็บางความรักเนี่ยมันเป็นรักแบบบริสุทธิ์ รักแบบเมตตา รักแบบไม่ต้องการผลประโยชน์ตอบแทน แล้วคุณก็เข้าใจว่าบางความรักเนี่ยมันมาพร้อมกับผลประโยชน์ มันมาพร้อมกับบางสิ่งบางอย่างที่มันแอบแฝงมาเสมอ แล้วคุณก็เข้าใจพลังงานของความรักว่าบางคนเนี่ยรักอย่างไม่ถูกต้องนะคะ รักอย่างหลงไหลและคลั่งไคล้ บางครั้งเนี่ยความรักแบบนี้มันก็นำมาซึ่งความรู้สึกไม่สมหวังนะคะ หรือว่ามันจะเป็นเพียงรักแค่ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย คุณเข้าใจความรักแบบนี้หมด แล้วตอนนี้เหมือนคุณไม่ได้พึ่งพาความรักแบบคลั่งไคล้และเสน่หาแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่มันเป็นความรักที่คุณต้องการความรักอย่างแท้จริงจากจักรวาลใบนี้ คุณต้องการความรักความเมตตาที่มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณมากกว่าเรื่องของอ่ากายภาพภายนอกอะค่ะเพื่อนๆนะคะ ความรักของคุณตอนนี้มันเกินความรักแบบนั้นมาแล้วอะมันเป็นความรักที่ให้มวลชน มันเป็นความรักที่ให้กับคนหมู่มากมากกว่านะคะ มาดูกันต่อไปนะ ว่าความน่ารักของคุณเนี่ยมีอะไรอีกคะ King oh no ค่ะ Knight of Swords นะคะนะ คุณมี passion ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณเดินออกมาแล้วคุณเดินออกมาแบบห่อเหี่ยวแบบรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะเพื่อนๆ คุณเข้าใจนะ ถึงถึงบางครั้งเนี่ยคุณรู้ว่ามันอาจจะโดดเดี่ยวบ้าง แต่ในจิตใจของคุณน่ะ คุณพร้อมที่จะมุ่งมั่นนะคะกับหนทางของคุณ คุณพร้อมที่จะไปข้างหน้าอย่างไม่หวั่นไหว คุณพร้อมนะคะที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายของจิตวิญญาณและเป้าหมายของชีวิตของคุณนะ เพื่อเติมเต็มและค้นหาคำตอบบางสิ่งบางอย่างที่คุณสงสัยมานานแล้วนะคะกับชีวิตบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการปลดล็อกแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปทางไหนดีนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณเลือกทำตามสัญชาตญาณแล้วก็เลือกบนเส้นทางที่คุณได้เลือกเองนะคะ ต่อให้เส้นทางนั้นน่ะมันจะเป็นเส้นทางที่คนอื่นเขาไม่ support คุณ หรือว่าคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจคุณ แต่คุณก็พร้อมที่จะไปข้างหน้า แล้วก็ไม่กลัวว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณคุณยินดีค่ะ แล้วคุณก็เต็มใจที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ คุณมี passion มากๆเลยในชีวิตตอนนี้นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ เส้นทางที่คุณเลือกอะมันไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากคนรอบข้างเท่าไหร่นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณเลือกเดินอะมันอาจจะ ต้องยืนอยู่จุดนั้นน่ะคนเดียวนะคะ แต่ไม่อยากให้คุณท้อถอย แต่ไม่อยากให้คุณ รู้สึกท้อแท้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเดินตามจิตวิญญาณและเส้นทางของคุณน่ะเพื่อนๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันจะรู้ด้วยตัวตนของเราเท่านั้น มันจะไม่มีใครรู้กับเราหรอก ต่อให้คนรอบข้างที่บางครั้งเนี่ยอยู่ในหลังคาเดียวกันกับเรา อาศัยอยู่ด้วยกันกับเรา แต่ไม่มีใครรู้จักตัวตนของเราดีจริงๆเท่ากับตัวเราเองนะคะ เพราะหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเดินทางตามแบบคนอื่นที่เขาทำกันนะคะ สังคมว่ายังดียังไงก็ทำตามแบบนั้น คนส่วนใหญ่ว่าดียังไงก็ทำตามแบบนั้น แต่คุณเลือกนะคะที่จะยืนหยัดนะคะ ตามจิตวิญญาณและความต้องการตามสัญชาตญาณเท่าที่คุณมีนะ แล้วก็เพื่อนๆรู้ไหมบางคนเนี่ยค่ะ เหตุผลที่หลายๆคนน่ะไม่มีความสุขเลย เพราะว่าเขาไม่เคยได้ทำตามหัวใจของตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าเขากลัวการตัดสินจากคนรอบข้าง เขากลัวการตัดสินจากคนที่เขารัก เขากลัวการทำให้คนที่เขารักผิดหวังในสิ่งที่เขาเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าความเชื่อบางอย่างของเราเนี่ย อย่างเช่นความรักในโลกใบนี้ แล้วบางคนเขาแบบว่าโอ้โห มันฟังดูยิ่งใหญ่เกินไปหรือเปล่า มันฟังดูเวอร์เกินไปหรือเปล่า มันไม่เวอร์หรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าความรักของเราเนี่ยมันไร้ขอบเขต ความปรารถนาดีของคุณเนี่ยมันไร้ขอบเขต คุณมีให้ทั้งแบบ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินเลย ความปรารถนา ความอยากอุทิศให้ ความอยากจะให้ของคุณน่ะมันมากมายเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้ให้เฉพาะโลกมนุษย์เท่านั้น แต่คุณยังให้ในโลกของวิญญาณ คุณยังให้ในโลกของพลังงาน คุณยังให้นะคะในมิติต่างๆที่คุณเชื่อว่าทุกอย่างมันรวมกันอยู่ในโลกใบนี้นะคะ แล้วคุณเป็นคนประเภทนั้นเลยทีเดียวนะ อย่างที่บอกอะหลายคนเขาไม่ได้มีความสุขเพราะเขาไม่ได้ออกมาทำแบบที่คุณทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นน่ะ แต่เราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเลยเนี่ย มันทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ แล้วการที่เราฝากความสุขของเราเนี่ยไว้กับคนอื่น โดยที่ไม่ได้เอาความสุขของเราไว้กับเราเองเนี่ย มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นการที่มันไม่มั่นคงอะค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ต่อให้คนคนนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจแค่ไหนก็ตาม แต่เราไม่เคย แต่เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะทำให้เรามีความสุขจริงๆตลอดได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาความสุขของเราไปฝากไว้กับใครนะคะ แล้วก็ ให้เชื่อเสียงภายในของคุณเองนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ย คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณสามารถติดต่อกับพลังงานบางอย่างที่มันใหญ่กว่าตัวคุณได้นะคะ แล้วคุณรับรู้ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณมั่นใจนะคะ ในเส้นทางของจิตวิญญาณที่คุณเลือกเดินนะ ต่อมานะคะ Death นะ แน่นะคะ เห็นไหมเนี่ย นะ เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆ เป็นพลังงานของนกฟีนิกซ์ที่ ได้ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่นะคะ จากเถ้าถ่านนั้น แล้วก็เป็น เป็นพลังงานของคนที่ตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ คุณอาจจะมีจิตวิญญาณบางอย่างที่เหมือนคุณมีตัวตนใหม่ ความมี คุณมีความเชื่อใหม่ คุณมีเส้นทางใหม่บนโลกของจิตวิญญาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วจิตวิญญาณใหม่ที่คุณมีเนี่ย มันเปิดรับ มันปลดล็อก แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องอยู่กับความรู้สึกผิดอีกต่อไป คุณไม่ต้องรู้สึกกับความเชื่อบางอย่างที่มันอัดแน่น แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกติดขัดนะคะ ตามให้ทำให้คุณรู้สึกไม่เบาสบายนะคะ คุณเป็นพลังงานของคนที่เหมือนตัวตนเก่าบางอย่างของคุณมันได้ตายไปแล้ว แล้วตอนนี้คุณได้ตื่นรู้ คุณได้ตระหนักรู้ คุณได้เข้าใจถึงพลังงานใหม่ ถึงเส้นทางใหม่ ถึงความเชื่อใหม่ ถึงความรักใหม่ ถึงศรัทธาใหม่ ถึงจิตวิญญาณใหม่ที่มันเปิดกว้างมากขึ้น แล้วมันเป็นความรักที่ไม่ใช่เฉพาะรักตัวคุณเอง หรือว่าคนที่คุณรัก แต่มันให้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันใหญ่มากนะคะ ให้กับโลกใบนี้เพื่อนๆนะ มันยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ ดูกันต่อเลยนะ นะคะ แล้วก็ Two of Wands นะคะ คุณมีการวางแผน คุณรู้นะคะ ว่า สิ่งที่คุณเดินทางเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนคุณค่อนข้างมั่นใจคุณค่อนข้างรู้เส้นทางของตัวเองบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะเดินทางบนเส้นทางของจิตวิญญาณมาสักพักหนึ่งแล้วสำหรับบางพลังงานแล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเส้นทางข้างหน้าของคุณน่ะจะต้องเจออะไรคุณมีการวางแผนคุณมองเห็นคุณมีการคาดการณ์คุณมีการคาดคะเนและคุณก็ไม่กลัวที่จะ เดินต่อไปข้างหน้าด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเพื่อนๆต้องการที่จะดึงดูดอะไรสักอย่างในชีวิตที่ที่เราปรารถนานะเพื่อนๆไม่ใช่แค่เรื่องการเติมเต็มของจิตวิญญาณอย่างเดียวนะคะแต่เมื่อไหร่เนี่ยอยากให้เพื่อนๆรักษาพลังงานตรงนี้เนาะแต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเครียดหรือว่ากดดันกับตัวเองนะคะคุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณปรารถนาเพื่อนๆไม่ว่าเส้นทางนี้คุณจะปรารถนาสิ่งใดก็ตามนะคะไม่ว่าการตื่นรู้หรือว่าการปลดล็อกบางอย่างใดๆก็ตามเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเดินบนเส้นทางนี้ด้วยความไม่เครียดนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเครียดและกดดันตัวเองมากๆเนี่ยสิ่งที่เราปรารถนาแล้วว่าหนทางที่เราอยากจะเดินเนี่ยมันจะมันจะมันจะไม่เป็นแบบที่เราคิดอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาจริงเอาจังได้นะคะเพื่อนๆกับเส้นทางของเราแต่ว่าความเอาจริงเอาจังกับความเครียดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาจริงเอาจังได้แต่เราห้ามเครียดแล้วก็กดดันตัวเองนะคะเพื่อนๆให้โฟกัสนะคะกับสิ่งที่เราทำได้จริงๆนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะเพราะว่าเพื่อนๆรู้ไหมความสุขเนี่ยมันเหมือนยาอายุวัฒนะนะคะต่อให้เส้นทางที่คุณเลือกเดินจะมีคนเดินเคียงข้างคุณหรือไม่ก็ตามจะมีคนเข้าใจคุณหรือไม่ก็ตามจะมีครอบครัวคนรักนะคะเห็นด้วยกับคุณหรือไม่ก็ตามอยากให้คุณมั่นคงในตรงนี้แล้วก็ไม่เครียดนะคะไม่กดดันตัวเองให้ใช้ชีวิตทุกอย่างปล่อยไปตามธรรมชาติเลยค่ะนะชีวิตคือการเรียนรู้นะคะแล้วเส้นทางที่คุณเลือกเดินเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ใหม่ด้วยนะคุณสามารถเรียนรู้ได้ตลอดไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะตราบใดที่พลังงานของคุณมันเบาตราบใดที่คุณมีความรักความปรารถนาดีนะคะการรู้สึกสำนึกรู้คุณเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเครื่องนำจิตใจของคุณนะคะอยู่ในเส้นทางของความดีอ่ะต่อให้เราจะเจอคนไม่ดีบ้างต่อให้เราจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันมากระทบกระทั่งจิตวิญญาณของเราบ้างคุณก็จะรู้ว่าคุณเดินบนเส้นทางนี้แล้วคุณต้องการอะไรแล้วคุณจะสามารถปล่อยวางพวกนี้ได้เร็วขึ้นนะคะเพื่อนๆคุณจะไม่อนุญาตให้ตัวเองตกอยู่ในพลังงานความกลัวตกอยู่ในพลังงานของความเกลียดชังตกอยู่ในพลังงานของความอิจฉาริษยาอะไรแบบนี้ค่ะคุณจะรู้แน่วแน่ว่านะคุณควรจะทำตัวยังไงบนเส้นทางของจิตวิญญาณนี้นะคะเพื่อนๆนะความสุขนะเพื่อนๆความน่ารักของคุณคือความรักที่แบบมันยิ่งใหญ่นะคะนะมันเป็นจิตวิญญาณที่ใฝ่รู้อยากรู้แล้วก็เป็นจิตวิญญาณที่อยากจะเป็นอิสระอยากจะปลดปล่อยตัวเองนะคะอยากจะปลดปล่อยจากคำว่ากรรมชั่วอยากจะปลดปล่อยจากความเชื่อบางอย่างที่มันดึงรั้งเราเอาไว้คุณอยากจะเป็นอิสระอยากจะรักแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอะเพื่อนๆมันแบบนั้นเลยอะค่ะ โอเค ว้าว The Tower เห็นไหมคะ คุณอาจจะผ่านจุดที่มันพลิกผันในชีวิต เพราะว่าทั้งทั้ง The Tower แล้วก็ The Death นะคะ ขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันพลิกชีวิตคุณนะคะ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันได้พังทลายลงอะนะ แล้วมันทำให้คุณอะต้องเปลี่ยนนะคะ จักรวาลเขาให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เพื่อที่คุณจะได้เปลี่ยน เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้นะคะ ถ้าคุณผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว Dark Night of the Soul หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณที่มันเปลี่ยนคุณระดับจิตวิญญาณ ถือว่าจักรวาลเขากำลังนำทางคุณอยู่นะคะเพื่อนๆนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรา เราก็จะใช้ชีวิตเดิมๆใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไม ไม่รู้จะดีขึ้นเพื่ออะไร ไม่รู้จะต้องยกระดับจิตวิญญาณเพื่ออะไร เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรในชีวิต แต่พอมีบางอย่างมันมา มันมาเข้ามาโครมในชีวิตเราอย่างเงี้ยค่ะ มันบังคับเราโดยอัตโนมัติที่ทำให้เราเนี่ยต้องเปลี่ยน เราต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางของจักรวาลนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณในอดีตอ่ะ มันนำมาซึ่งความทุกข์ระทมใจเนาะนะคะ นะ แต่ว่ามัน มันบางอย่างมันเปลี่ยนแล้วมันนำมาซึ่งความทุกข์อะ แต่ความทุกข์นั้นน่ะมันเพื่อนมันกลับทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ มันกลับทำให้คุณเป็นคนที่รักแบบรักยิ่งใหญ่ขึ้นน่ะ ไม่ใช่รักแบบเมื่อก่อน ไม่ใช่แบบว่ารักเฉพาะตัวเองหรือครอบครัว แต่มันเป็นพลังงานความรักที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ได้ทำงานทางด้านทางจิตวิญญาณของคุณมาสักพักแล้วนะ แล้วคุณก็เช็คผลลัพธ์ของคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ มีการดูผลของการกระทำของคุณอยู่เรื่อยๆว่าเราเดินมาถูกทางแล้วใช่ไหม มีอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้อีกบ้างนะคะ เราควรจะทำอะไรอีกเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของเราไปนะคะ คุณมีการมองตรงนี้ แต่ว่าไม่อยากให้เพื่อนๆสงสัยนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยกดดันอย่างที่บอกหรือเครียด เมื่อไหร่ที่เรามีความสงสัยเนี่ยแสดงว่าเรายังเชื่อไม่พอ ยังศรัทธาไม่พอนะคะ แต่ว่าอยากให้หันกลับมานะจุดที่เราเริ่มต้นน่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานความรักของคุณเชื่อว่าจักรวาลจะนำคุณไปในเส้นทางที่ใช่ที่มันเหมาะสมกับคุณ มันเหมาะสมกับโซแพลนของคุณนะคะ มันเหมาะสมกับเส้นทางที่คุณต้องควรมาเจอบนภพชาตินี้ จำไว้นะคะว่าทุกความทุกข์ทุกความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามากระทบแล้วมาสั่นเคลือนมาสั่นคลอนชีวิตของเราเนี่ย มันจะมา มันจะนำมาซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่จะเปลี่ยนเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะเพื่อนๆ อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงที่จักรวาลเขา เอ่อส่งมาทดสอบคุณนะคะ ว้าว Four of Wands ค่ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ อ่า Page of Pentacles คุณมีความหลงใหล คุณมีความอยากรู้อะค่ะ คุณมีความทะนุถนอมอะ คุณมี passion กับชีวิตนะคะ คุณ คุณหลงใหลกับการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณน่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วเส้นทางที่คุณเลือกเดินตอนนี้มันก็ทำให้คุณเบาสบายมากกว่าเมื่อก่อนด้วยนะคะ คุณได้ยิ้มมากขึ้น คุณได้ อ่า celebrate ชีวิตนะคะ คุณได้ อ่า เขาเรียกอะไรอะคะ สังสรรค์น่ะนะ แบบปล่อยให้ชีวิตของคุณได้เป็นอิสระเพื่อนๆนะคะ มันเป็นจิตวิญญาณ มันเป็น มันเป็นพลังงานของคนที่ อ่า มี passion น่ะในการใช้ชีวิตที่เหลือ แล้วคุณก็อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะ เป็นคนที่คู่ควรนะกับความรักนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องฟันฝ่าและเผชิญณช่วงเวลานี้นะคะ แล้วคุณก็รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เพราะคุณรู้ว่า เอ่อ คุณเลือกได้แล้วจักรวาลอยู่กับคุณนะคะ จักรวาลจะนำทางคุณไปนะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกหลงทางบ้างไม่หลงทางบ้าง แต่เชื่อว่าจักรวาลจะนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณ เพราะว่าคุณคู่ควร คุณมีโซแพลนที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะ นะ ขอให้คุณเนี่ย เก็บความน่ารักความรักนะคะ ให้กับโลกใบนี้ไว้ แล้วจักรวาลเนี่ยเขาก็จะทำ ทำงานควบคู่ไปกับคุณอยู่ในโลกคู่ขนานของคุณนะคะ สักวันหนึ่งเนี่ยเราคงจะได้พบกันนะเพื่อนๆนะ ในจุดที่เราทุกคนเป็นอิสระนะคะ จาก ความยึดมั่นถือมั่น จากความที่เป็นตัวตน จากความ เชื่อต่างๆ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราปลดล็อกในชีวิตไม่ได้นะคะ เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้พบกัน เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในดวงจิตนะคะ ที่ต้องลงมาทำอะไรบางอย่างบนโลกใบนี้ เมื่อเราทำภาระของเราเสร็จ สักวันหนึ่งเราคงจะได้เป็นอิสระนะคะ แล้วก็ไปอยู่ใน ที่ที่เราคู่ควรจะอยู่นะคะ ไปอยู่ในที่ที่จิตวิญญาณของเราคู่ควรจะไป ขอให้ทุกคนเนี่ย รักษาความน่ารักของคุณตรงนี้เอาไว้นะคะ คุณน่ารักมากๆเลย แล้วก็คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่บนเส้นทางนี้นะคะ คุณยังมีแม่หมออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ เท่าตราบเท่าที่แม่หมอจะทำได้นะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ กับทุกเส้นทางที่คุณเลือกเดิน เมื่อไหร่ที่คุณท้อ คุณสามารถกลับมาฟังคลิปนี้ได้ตลอดนะคะ ไม่มีใครเข้าใจคุณไม่เป็นไร เพราะว่าเราทุกคนก็ต้องผ่านช่วงเวลานั้นไปด้วยกัน ทุกๆคนถ้าคุณทำงานด้านจิตวิญญาณของคุณนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราแปลกและไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะคะ ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่ต้องรู้สึกท้อ วันไหนที่คุณรู้สึกท้อแล้วร้องไห้ อยากร้องไห้ก็ร้องออกมา แล้วก็ให้คุณจำเอาไว้ว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆ พลังงานความรักความเมตตาของคุณนะคะ มันไม่ได้ให้แค่เฉพาะกลุ่มคนน้อยๆเท่านั้น แต่มันให้ ทั้ง โลกของจิตวิญญาณ โลกของมนุษย์นะคะ โลกของพลังงานใดๆก็แล้วแต่ความรักของคุณมันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็จำเอาไว้ว่าคุณคู่ควรแล้วคุณก็มีค่ามากแค่ไหนนะคะ หากคุณเพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกการสนับสนุนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ